สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับเจมส์ เซือกหยุ่งนะครับ มาพามาชมงานแข่งว่าวครับ อยู่ทุ่งศรีอุดม ครับว่าวสร้างเจ๊งครับที่ขึ้นลำต่อไป หางกันล้านนะครับดวงนี้
อันนี้แข่งขันความสามารถของแต่ละทีมนะครับ ว่าใครจะชักดีสาวดีนะครับ
เอาเอาแมปซะเนาะเอากระดาษปูนเหินลมเนี่ยแมป
แมปล่ะ
เรียบร้อยครับผม
แมปแล้วครับดวงหนึ่ง
กระสอบปูนครับกระสอบที่มัดแมปครับผมเอาเอาสั้นแห้ง
หัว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 
อย่าบอกเด้อ
ยับนี้แม่ เดี๋ยวหัวหมงไฮโซ่นี่
โอ้ยห่ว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 ยมันยังนะมองไฟบ่นั่น
กองอำนวยการกองอำนวยการ
มองไฟมองไฟ เรียนว่าวได้บ่เนี่ยมันจุดมองไฟนี่ เรียบร้อยครับ พันเสียงนะครับเนาะ
เรียบร้อยครับ
พันหางเรียบร้อย
โอ้ยหางมันพันเลย
ลงแบบนิ่มนวลครับมีเสือกเสียบพร้อม เรียบร้อยครับ
คือแมปเหรอ
ฮะ
คือแมป
โอ้ยบอกกับสอบปูนเนี่ยนะมันเหินลมนี่ฮันมันคือบ่อผาลมนี่เฮา
เหรอ
บ่อผาลมเฮาเขา
บวชสาว
เดี๋ยวมาถ่ายชมครับ มาถ่ายชมเราต่อไปนะครับเนาะเหลืออีกหลาย
เสียเสียเสียบาวสังเก่งนะครับ
รอบไหนเนี่ยของไอ้ช่างเจ๋งเนี่ย
รอบสองครับ
รอบนี้นะครับประมาณนี้นะครับ
สองบ่
ครับ ทีมงานช่างเจ๋งนะครับ ไปไม่แรกวะ ครับบาวสังจริง รอขึ้นครับ ถ้าให้ถ้ากรรมการให้สัญญาณมันครับ
หนึ่งแปดสองผู้เด้อ
ถ้าเบอร์สองพร้อมให้สัญญาณเลยนะครับ อ้าวหนีครับ นี่ทีมงานเบ่าเก่งนะครับทีมงานเบ่าเก่ง
แดดแห้งลมเริ่มอ่อน
นาจะปาเดินไหวไหมครับนาจะปานะครับระวังนะครับระวังนะระวังพันเทียนะครับ
แต่ว่ากับพ่อได้เยอะเท่านี้กัน
กรรมการให้สัญญาณแล้วครับ โอ้ยหอนแดดหอนแดด
อาเช็คจำนวนคนด้วยนะครับหนึ่งสอง ได้นะครับ
รออยู่นะครับตอนนี้
จวดเลยจวดเลย
สาม
ให้สัญญาณแล้วครับ
เป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะครับอีกหนึ่งเทคนิคนะครับ อ่าโชคดีนะครับ
ไปแล้วครับ หางก้านลานครับดวงนี้ ขึ้นตรงขึ้นซานมากครับ
ชักมีชักสาวครับสาว
สาวไปสาวไป
อ๋ออย่างนี้เหรออย่าไปเล่นเห็นอะไรเพื่อนนั่นเนี่ย โอ้โหว่าว ปล่อยขึ้นยับมาเลยเขาสเกลเลย
ไม่สาม ไว้ฮอนไม่สามเหรอ สั้นมากสั้นมาก โอ้หางพันกันเว้ย
ในภาพในภาพเอ่อผู้นายกปลา ว่าเพชรพอวิเชษเพิ่นมาถาโดนแล้ว
โอ้ยแข่งหางนี่ดีดอก
เข้าไปแข่งหางกันเหรอแข่งสั้น
ความสั้นกว่า
เพิ่นมานั่งโดนอยู่นี่อยู่นี่ ข้างเพศมันมีอยู่
ว่าสกิลวะสั้นอยู่เด้นี่
นี่ก็ไปวัดไปเลย
คุณดีกรรมการ
ไกล
บ่แล้วนี่เฮาจึงถอยหลังมาวัดสกิลข้างหลังนี่
อ๋อ อ๋อถอยหลังมา
แม่น
ก็เสาแล้ว อ๋อยังมาถอยหลังมาอีกว่าวมันก็เสียเปรียบเนี่ย
อืม
บ่นานนั่นหรอกนะ
ครับผมพามาเบิ่งผู้สาวครับ
มันบ่เบาคือไผนะ
นะครับบรรยากาศรอบๆนะครับ
น้ำหนักน้ำหนักว่าสิหนักกว่า
ไม้ไผ่ขาดบ่ได้ครับ โอ้มาทาน
ทีมสองนะครับทีมสามครับอ่าทีมสามทีมทีมที่สี่
รอทีมสามขึ้นเนาะครับเนาะ
ครับอ่าทีมที่สี่ อ่ายังยังอยู่นะครับทีมที่สี่ครับ อ่าทีมที่สี่
ถอยหลังมา ถ้าถ้ามันตัดถ้ามันใส่หางสั้นกว่านี้ว่ามันพุ่งขึ้นเลย
สูงกว่านี้เนาะ
เนี่ยอันนี้มันใส่หางยาวอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอเขาเข้า สเกลหรือยังเนี่ยเดี๋ยวจะไปเหมือนเมื่อกี้นี้นะครับ
ว่าเอาถอยลงเป็นบ่ ถ้าเล่นไปสุดไปสามนะครับแต่ถอยลงมามันเสียเปรียบทันทีครับผมลมบ่ค่อยมี
เดี๋ยวรอก่อนครับประมาณสองนาทีสามนาที